เล่าตอนแบมชวนเต้นเหรอ เอ้ย ได้เลย ที่เต้นเจนนุ่นโบใช่ไหม คือหนูก็เห็นในคนก็ทำกันแต่ว่าหนูอะไม่คิดจะทำเลย แล้วปรากฏว่าวันนั้นน่ะแบมก็โทรมา แต่แบมก็ไม่ได้คุยชวนคุยกับแบบพี่มิวนะ คือแบมก็ถามเลยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดถามเลยว่าแบบ คือจะชวนทำคลิปน่ะเจนนุ่นโบแกสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ อืม ก็ ก็ตอบตกลงเลยทันที เพราะว่าคิดว่า เออ ไหนๆแบมมาชวนแล้วเราก็ทำเลยดีกว่า เพราะเอาตรงๆอ่ะ คือจริงๆอ่ะแบมอะอยากทำหลายคลิปมากแล้ว แต่ว่าสุดท้ายมันก็คือล่มตลอด ก็เลยคิดว่า เออ ครั้งเนี้ยแบมมาชวนแล้วก็เออ เอาสิ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร มันก็สนุกสนุกด้วยใช่ไหมเนาะ ช่วงนี้เราก็แบบ เออ กักตัวอยู่บ้านกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย เออ ทำก็น่าสนุกดี ก็เลยตอบตกลงแบบว่าไม่ได้คิดอะไรเลย แล้วแบมอ่ะก็ เอ้ย เราจะเป็นตัวไหนดีอะไรเงี้ย หนูก็บอกแบมว่า หนูไม่อยากเป็นตัวตรงกลาง <laughs> เอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย แต่หนูก็ตอนนั้นคือหนูอ่ะ ก็แค่เคยเห็นคลิปแต่ว่าไม่รู้ว่าใครคือเจมนุ่นพี่โบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็เลยบอก แล้วแบมก็เลยบอกว่า เออ จะเป็นใครดี คือแบบ เจนเนี่ยก็จะตรงกลางแบบว่าพอดีสุด นุ่นก็จะเรียบร้อยหงุมหงิม โบก็จะแบบว่าสุดเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยบอกว่า อืม งั้นเดี๋ยวเขาเป็นเจนแล้วกัน แล้วเองก็เป็น เป็นโบไปเลย แล้วให้พี่มิวเป็นนุ่นอะไรอย่างเงี้ย แบมก็เลยโอเคโอเค แต่เจนอยู่ตรงกลางนะ หนูก็อ้าว <laughs> เออ หนูก็เลยว่า เอ้ย ไม่เป็นไร งั้นให้ ให้ขออยู่ตรงริมได้ไหม เออ แบมก็ทักมาหรือว่าไม่เอาตรงกลางไหมหรืออะไรเงี้ย หนูก็เลยบอกว่า เออ งั้นให้แบมอยู่ตรงกลางแล้ว หนูอยู่ข้างๆแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไม่อยากเป็นตัวตรงกลาง ก็เลยเห็นอย่างที่เห็นค่ะ แล้วแบมก็เออ มันเป็น เอ็ม บี เอฟ พอดีด้วย <laughs> ก็เลยเป็นยูนิตเจนนุ่นโบนะคะ บ๊ายบาย ไปดีกว่า
เพลงที่กำลังร้องเขียนขึ้นมาตั้งแต่วันนั้น วันที่ใครหลายคนท้อใจ ท่ามกลางความสับสนแม้พรุ่งนี้ไม่มีหนทางมาเติมพลังให้กันดีไหม